อะไรอยู่วะ
มันจะใช่ไหมวะ เหมือนไปเรื่อยๆแล้วอะเราอะ พี่ขอรบกวนสอบถามหน่อยครับ หนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน แต่ทีเนี้ยชื่อเขาไม่มีในระบบทะเบียนราษฎร์เลย ก็เลยจะต้องมาถามตามหาจากสถานที่แบบนี้ครับ เขาบอกว่า เอ่อ น้องสาวของแม่เขาเนี่ย บ้านจะอยู่ใกล้กับประตู ประตูฝายชะลอน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีหัวเปิดปิดน้ำอ่ะ
ชื่อ ชื่อน้าจำ นามสกุลสร้อยระยะ หรือว่าสีน้ำเงิน
จำชื่อจริงเขาชื่อ
จำเรียงจำ
จำ
จำเนียง จำอะไรสักอย่าง
จำเนียน
ไอ้อย่างนี้ไปไปถามพวกผู้ใหญ่ไม่ดีเลย
ว่าแล้วชาวบ้านท่านนี้ก็ไม่รอช้ารีบต่อสายหาผู้ใหญ่บ้านให้เราทันที
ฮัลโหลผู้ใหญ่ เขามีคนมาตามคนที่ว่า
พลัดพรากจากกัน
พรากจากกันเนี่ยชื่อจำเรียงสร้อยระยะ
สร้อยระยะหรือว่านายฉลองสร้อยระยะอะไรอย่างเงี้ยครับมีบ้างไหม
คุยกันสักพักก็ได้ความว่าผู้ใหญ่บ้านก็ไม่คุ้นกับชื่อและนามสกุลที่เรามาตามหาเลยครับ
ผู้ใหญ่ก็ไม่คุ้นใช่ไหมครับ
ไม่คุ้นเลย
เอ๊ะ
พ่อถ้าอย่างนั้นอ่ะไอหัวหัวเปิดปิดน้ำเขาบอกว่าบ้านอาเขาอ่ะจะอยู่ใกล้ๆกับหัวเปิดปิดฝายน้ำอะไรเงี้ยตรงนี้มันมีตรงไหนอีกไหมที่มันเป็นแบบเปิดปิดน้ำอ่ะ
ตรงนู้นก็มีประตูน้ำ
ตรงประตูน้ำตรงไปทางนู้นอีก
ครับ
อ๋อ
มันมีหลายที่นะเปิดปิดน้ำ
ใช่ไหม
เขาบอกหลังตลาดหลังตลาดไงหลัง
<laughs>
หลังหลังตลาดอะไร
ตลาดสวนแตง
หลังตลาดสแตง
ค่ะ
ใช่
มันมีคลองนู้นคลองหนึ่งเป็นคลองแบบนี้แหละ
อ่าฮะ
คลองสะพานดำอ่ะ
คลองสะพานดำ
นั่นก็มีประตูน้ำ
เขามันเรียกหลังตลาดสวนแตงไหมพ่อ
มันหลังตลาดสวนแตงใหม่ก็คือว่า ทางนี้เขาก็เรียกหลังตลาดสวนแตง
หลังตลาดเหมือนกัน
ทางนู้นเขาก็เรียก
ทางนู้นก็เรียกหลังตลาดเหมือนกันอีกเหรอ
มัน
ถ้าเป็นฝั่งหลังตลาดฝั่งนี้ก็จะมีอีกหัวหนึ่งคือทางนู้นเนาะมีบ้านคนด้วย
ใช่
ลองไปดูไหม
อืมอืมลองไปดูฝั่งนู้นหน่อยก็ดีเพราะมันมีหัวเปิดปิดน้ำฮะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับพ่อขอโทษที่รบกวนนะครับ
ได้พ่อขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่งั้นก็
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ลองไปดูอีกสักประตูจะเป็นไรไป ทีมงานลาคุณพ่อท่านนี้แล้วเดินทางต่อทันทีครับ
อะไรอยู่วะ
มันจะใช่ไหมวะ เหมือนไปเรื่อยๆแล้วอะเราอะ
ก็ถ้ามาตามที่เขาบอกหัวเปิดปิดน้ำอ่ะอันนี้เราก็มาตามอีกหัวหนึ่งถ้าเขาบอกหลังตลาดนะ สะพานใหญ่
อ๋อแค่สะพาน
เออ นี่มันบางกุ้งแล้ว
ยิ่งขับไกลออกไปก็เหมือนจะยิ่งหมดหวัง เบาะแสทางนี้น่าจะยากแล้วล่ะครับ ทีมงานตัดสินใจเปลี่ยนแผน
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปโรงเรียนสวนแตงอะ ใช่ไหมฝั่งนู้น
คือเราหาไม่เจอแล้วใช่ไหมอินไอ้นั่นอะไอ้หัว
มันมีแต่มันอยู่ข้ามเขตไปแล้วอ่ะ มันข้ามไปอีกตำบลหนึ่งแล้วไหม
เออ
นี่เราก็เข้ามาน่าจะประมาณสักสี่โลแล้วนะ สองโลสามโล
งั้นเราไปไม่ถึงหรอโจทย์โจทย์ที่เราตั้งใจมาไปไม่ถึงก็เลยเบนเป้าไปที่นามสกุลนะ
อืม
ไปถามโรงเรียนแล้วก็ไปถามเทศบาลนะ
อืม ดูเหมือนง่ายเนาะตอนฟังอ่ะนั่งรถเมล์มาปุ๊บมาถึงจะมีเจอหัวอะไรเงี้ยแต่พอเรามาสถานที่จริงมันไม่มีแบบนั้นมันมีแต่มันไม่ใช่อ่ะ
เออ เออ สามสิบปีอ่ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ